เสร็จลากลากวงกลมตัวนอกนี่ ลงมา มันจะเป็นแล้วคลิก คลิกขวา เอาใหม่เลย คลิก ลาก คลิกขวามันจะได้สองเส้นตัวนี้ สองเส้นปุ๊บ เอากับตัวหนังสือจะเป็นตัว A ฟอนต์นะ
ครับ
เอาก็พิมพ์ตัวหนังสือไปพิมพ์ไป พระอาจารย์
ถ้าพิมพ์ตัวหนังสือนี่กดตัว A ตัวนี้บ่พี่
กดตัว A กดตัว A ปุ๊บมาคลิกพื้น
อืมครับ
ขาว พระอาจารย์เนี่ย
ครับ
จะออกจาก อาจารย์ฟัง
ชืบตัว E
อาจารย์ฟัง วัก อา จารย์ อาจารย์โอ เออ โอเคได้แล้วเอามาคลิกตัว Object นี่ อ่าเดี๋ยวเราได้ตัวหนังสือแล้วเราสิเพิ่มขนาดตัวหนังสือ เอามาเลือกตัวนี้
เพิ่มขนาดตัวหนังสือ
อืม เรากำหนดได้อันนี้ก็คือ อันนี้คือมัน มัน อันนี้กำหนดมาให้เราเนาะโปรแกรมกำหนดมาให้เรา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราสิกำหนดเองเราก็มาพิมพ์เอา
อืมครับ
สมมุติเจ็ดสิบเนาะมันบ่มีเจ็ดสิบมันบ่มีห้าสิบข้างในเนาะ ถ้ามันพิมพ์ห้าสิบ เอามาพิมพ์ห้าสิบ มันก็ได้ฟอนต์ขนาดห้าสิบมา
ครับ
ห้าสิบมันตรงกับเนี่ย โอเคหรือว่าเราสิยืดหดเอาก็ได้ ยืดหดฟอนต์เอาก็ได้หรือสิหดฟอนต์อย่างนี้ก็ได้
อืมครับ
ก็ได้ตัวเตี้ยลง หรือยืดขึ้น
ครับ
แต่ว่าถ้าเรา คือ ถ้าฟอนต์ห้าสิบพอดีแล้ว เท่ากับ อันนี้มันเริ่มพิษแล้วนี่ พิษไส้เลย นี่คือไส้ปกติของห้าสิบ แล้วเรามาเลือกฟอนต์เอา ฟอนต์ที่อยากได้ก็นี่กูลงให้ไปหลาย
เลือกฟอนต์ตรงตรงนั้น
แม่นฟอนต์แม่นฟอนต์ตรงนี้
ครับ
แต่ว่า กว่าฟอนต์จะเปลี่ยนได้นี่มึงต้อง active ตัวนี้นะ active ไอ้ตัว ตัวหนังสือก่อนนะไปไป
เฮ็ดจั่งใดครับ Active แนวใด
active ตัวนี้ ก็คลิกคลิกที่ตัวมันนี่แหละ
คลิก ทีเดียว
อืมคลิกให้มันเป็นตัวกรอบเนี่ยอืม
ขึ้นแบบนี้ครับ
บ่งั้นมันสิบ่เปลี่ยนให้ถ้ามึงบ่คลิก เลือกฟอนต์
อืม
เลือกไปเรื่อยๆกูลงไว้ให้หลาย
ครับ
อยากได้ฟอนต์ไหนเลือกเอาถ้าบ่มีก็ไปหาเอา มันก็บ่ได้มีทุกอันเด้ อันนี้คือตัวหนา ตัวบางตัวหนาตัวเอียงถ้ามันมีลูกศรนี่คือหนีขึ้นมานะ
ครับ
มันจะมีให้เลือกหลายแบบ เออหาจากตัวกันเอาตัวนาๆก็แล้วกันเอาตัวน้อยๆ
ถ้า แม่นครับพี่ถ้าอยากได้ฟอนต์นั้นไปเลือกเราไปโหลดอยู่ไสพี่ Google แล้วก็พิมพ์เข้าคำว่าหยังโหลดฟอนต์บ่
เอ่อเฮารู้จักแม่นโหลดฟอนต์แต่ว่ามันก็หายากอยู่เด้ บางฟอนต์มันก็บ่มีเด้บางฟอนต์มันก็ซื้อเด้
อืมแต่แต่ได้ซื้อเราก็เราก็ผ่านไปก่อน
อืมแต่เฮาถ้าให้ดีคือเฮาต้องรู้จักชื่อฟอนต์นำถึงสิดี
ครับ
เพราะว่าเพิ่งมาหาแบบนี้โอ้หายากกูเคยหาอยู่เป็นมื้อเลย
จักซื้อฟอนต์มันจะเร็ว
เออเฮาพิมพ์เข้าไปมีบ่ชื่อฟอนต์ มีฟอนต์นั่น เอานี่ก็แล้วกัน เฮาก็มาเทียบขนาดว่าตัวหนังสือเราได้ขนาดยังตัวใดเราก็ เลือกเอาอีก เจ็ดสิบบ่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองมีก็เอาเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า แต่นี่การเฮ็ดตัวหนังสือโค้งนี่ข้างใต้นี่มันสิแปลกอย่างหนึ่ง
จั่งใดพี่
มันสิแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใช้คำสั่งตัวนี้ เดี๋ยวเราคิดตัวนี้ก่อน
เทสหยังก่อนนะ
เราใช้คำสั่งตัวแม่นปิดตัวพิษนี่
เทคเทส ครับ ครับ
เวลาตัวหนังสือมันอยู่ข้างใต้เนี่ยมันสิกลับหัวตัวหนังสือตัวอ่ะมันสิกลับหัว
เนี่ย <laughs> เออ เอ๊ะเดี๋ยวพี่วันนี้
วิธีแก้ก็คือ ย้อนกลับมาก่อน
ครับ
กลับตัวหนังสือตัวนี้ กลับตัวนี้
หืมอ๋อฮั่น
กลับให้มันอยู่ทางนี้แล้วก็พลิก
ครับ
พลิกขึ้นพลิกมันอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ให้หัวอย่างนี้แล้วพลิกกลับหัวอีกเทื่อหนึ่ง
ทำอยู่ในนี้
เออแล้วก็เราก็มาใช้คำสั่งตัวนี้ เส้นนี้มันสิบอกว่าตำแหน่งตัวหนังสือนี่โอเคบ่เนี่ย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดขอบโค้งไว้เนี่ย ตัวหนังสือมันสิไอ้ไอ้ไอ้ตัวขอบขอบวงรีไว้นะ ตัวหนังสือมันสิบ่แล่น ถ้าเราบ่เฮ็ดขอบวงรีไว้ตัวหนังสือมันบ่แล่นตามโค้ง
ครับที่แรกอะนะ
อืม ถ้าเราคือว่ามันสิมันสิบังคับตามตามตามเส้น ตามเส้นวงรีที่เรากำหนดมานะ
ครับ
อืม แต่ถ้ายังบ่ได้ขนาดเราก็มายืดอีก
ดึงมุมเอา
อืม ดึงมุมให้มัน ถ้าว่า ถ้าว่าดึงมุมแล้ว ยังบ่ตรงอีกก็ขยับ
คือคือกดค้างแล้วก็ก็ดึงลากเลยเห็นบ่พี่นี่
อืม ขยับ
อ่าจุดใดก็ได้เนาะ
อืม ขยับให้มันตรง แต่ว่าแต่ว่ามันจะมีสองอย่างคือถ้าเราคลิกตรงกลางเนี่ย มันจะเป็น มันจะเปลี่ยนเป็นหมุนแล้วได้ปะนี่ มันจะเปลี่ยนเป็นหมุนแล้ว
ครับ มันเป็นหนังสือ
อืม แต่ว่า
ขึ้นบนเลยบัด
ไปแล้ว ประมาณนี้แหละพอเข้าใจอยู่
เข้าใจพี่
ที่แน่คือเราต้องรู้จัก shortcut ในคีย์บอร์ด มันจะง่าย
ครับ
ถ้าเรามาหาเนี่ย
shortcut นี่ก็คือว่าอันทางลัดมันนี่บ่
อืม ถ้าเรามาหา หาในเนี่ยมันหา มันเสียเวลาไง
ครับ
อย่างซูมเนี่ย ซูมให้ตัวไฟเนี่ย อันนี้แท่นนึงคือขยับมือ
ครับอัน shortcut นี่ให้เฮ็ดได้เราสิรู้พี่ว่ามันมันคือหยังอันใดเราใช้
มันคืออย่างโหมันเฮาเฮาสิเบิ่งจากนี่
เราสิไป
จากนี้
อ๋อนี่ตรงนี้
เนี่ยมันจะมีซูมเนี่ยก็คือกด Z Z ตัวใหญ่ก็คือก็ต้องกดชิปอ่ะ
ครับ อ๋อ แบบประมาณนี้
อืม กดชิปมันจะเปลี่ยนมั้ยกดเปลี่ยนให้กูก่อนเออเดี๋ยวๆกด Z
ครับซูม
ถ้าว่ากดแผ่นแผ่นก็มันจะมีตัว H ตัว H แผ่น อันนี้มันจะมี เอฟ หก ก็คือเห็ดเห็ดกรอบสี่เหลี่ยมเฮ็ดไปเรื่อยๆก็จำเองอะ
ครับ
กรอบสี่เหลี่ยมเอาได้ก็ถอยตัวเอาก็ถอย A เนี่ย เอฟ แปด ตัวหนังสือ เอฟ แปด ถ้าจำ shortcut ได้ก็ดีมันง่าย อันนี้ง่ายสุดแล้วแต่งรูปก็แต่งได้นะแต่ว่าใส่บ่เป็น อันนี้คือ เรียบร้อยละบ่มีหยังละ แต่ที่แน่ถ้า ถ้า ถ้าอยากลบตัวหนังสือข้างในเนี่ย ออกเนี่ย
ครับ
ก็ใช้วิธีเก่าล่ะ แต่ว่าที่นี่คือ ถ้าใช้วิธีเก่าแล้ว ถ้าเราใช้ตัวนี้ตัวลบเนาะ มันสิลบไอ้ มันสิลบบ่ได้บัดนี้
ใส่ตัวลบตัวนี้
อืมเพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือ
ครับ
มันมันเป็นลบรูป
ต้องไปลบทั้งตัวอักษรพุ่น
บ่เฮา คือเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเพจของมันก่อนเปลี่ยนให้
นั่นคือเพจลูกศรนะบ่พี่
บ่เปลี่ยนเพจก็คือ ไอ้ตัวรูปนี่เนาะ
ครับ
ต้องคลิกให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเรียไอ้ตัวรูปเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้สุดบัดนี้
ครับ
นั่นคือ layer ล่ะ
ครับ
แต่เราบ่ได้แบ่ง layer แต่ว่าที่นี่ ที่นี่มันมันจะเป็น โดยอัตโนมัติก็คือว่าถ้าเราเฮ็ดอันแรกเนี่ยมันจะอยู่ใต้สุด
ครับ
บัดนี้เราสิดึงดึงมันขึ้นมาข้างหน้า